ค่ะ
คุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์นะครับที่ท่าน้ำตรงวัดโสธร
ครับ
ปรากฏว่าสามเณรเนี่ยพลัดตกน้ำตกท่าตกแม่น้ำบางปะกงตอนช่วงหัวค่ำนะฮะเจ้าหน้าที่เนี่ยระดมกำลังในการค้นหาทั้งนักประดาน้ำแต่ทีนี้พอกลางคืนแล้วมันอันตรายน้ำก็เชี่ยวยังหาร่างไม่เจอเลยนะครับเช้าวันนี้นะฮะเจ้าหน้าที่จะพยายามปูพรมค้นหาสามเณรที่ตกลงไปที่น้ำนี้นะฮะคือประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้นะครับตำรวจสภ.เมืองฉะเชิงเทราแล้วก็ศูนย์วิทยุกู้ภัยฉะเชิงเทรารับแจ้งเหตุมีสามเณรพลัดตกน้ำบริเวณท่าน้ำวัดโสธรวรารามวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็ส่งเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการใต้น้ำร่วมทำการค้นหาโดยสามเณรที่ตกน้ำไปก็คือสามเณรไตรปานทองอายุ 14 ปีเป็นสามเณรของโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดโสธรชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2โดยเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำนะครับได้วางแนวเชือกยาว 12 เมตรนะคุณนะและทีนี้ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ก็คือเนี่ยครับค้นหาตามแนวเชือกซ้ายขวา ค้นหาแบบนี้ตั้งแต่สักประมาณ 2 ทุ่มครึ่งจนกระทั่งประมาณเกือบ 5 ทุ่มมาคุณ 2 ชั่วโมงกว่านะครับก็ยังไม่พบร่างของสามเณร แม่ของสามเณรเนี่ยไปจุดธูปด้านหลังพระอุโบสถวัด ขอหลวงพ่อโสธรให้ช่วยลูกหน่อย
ครับ
ขอบันดาลให้สามเณรเนี่ยปลอดภัยและขอให้เจ้าหน้าที่เจอสามเณรโดยเร็ว แต่สุดท้ายเมื่อคืนนี้คุณค้นหาเกือบ3 ชั่วโมงนะฮะกระแสน้ำที่เย็นแล้วก็ไหลเชี่ยวแล้วก็ความมืดอีกนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ต้องหยุดปฏิบัติการในการค้นหาไม่งั้นจะไม่ปลอดภัยกับทุกคนนะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยตอนเช้าตั้งแต่รุ่งสางเนี่ยนะครับก็จะออกค้นหากันอีกครั้งโดยจะนำเรือเล็กวิ่งตรวจหาตลอด2แนวฝั่งแม่น้ำบางประกงเลย ทีนี้ถามว่าสามเณรไตรเนี่ยตกน้ำตกท่าได้ยังไง
ครับ
ก็ถามจากสามเณรนรินทร์รอดเดียวอายุ 14 ปีเท่ากับสามเณรไตรเลย สามเณรนรินทร์เนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่า คือสามเณรนรินทร์เองพร้อมสามเณรไตรแล้วก็กลุ่มเพื่อนนะฮะ มักจะชอบมานั่งเล่นบริเวณศาลาท่าน้ำวัดเป็นประจำ โดยก่อนเกิดเหตุนะครับทุกคนเนี่ยก็จะเดินกลับเข้ากุฏิที่พักแล้วเพราะว่าศาลาท่าน้ำเนี่ยจะปิด
ค่ะ
6 โมงเย็นนะครับทีนี้ก็ต้องเดินผ่านท่าน้ำที่มีรั้วกั้น สามเณรนรินทร์เนี่ยเดินเป็นคนแรกนะครับเดินจะกลับกุฏินะ
ค่ะ
แล้วก็รู้ว่าสามเณรไตรเนี่ยเดินตามมาแต่ตามมาเป็นคนสุดท้าย และอยู่ๆได้ยินเสียงเหมือนคนตกน้ำ
ครับ
หันไปอีกทีสามเณรไตรเนี่ยตกแม่น้ำบางปะกงไปแล้ว
ตกได้ยังไง
ชูมือชูไม้ร้องขอความช่วยเหลือแต่ทีนี้ทั้งสามเณรนรินทร์และเพื่อนสามเณรเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็น
ครับ
พยายามไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นหรือว่าพระรูปผู้ใหญ่เนี่ยนะ
ค่ะ
ปรากฏพอมาถึงนะ กลับมาตรงจุดที่เห็นสามเณรไตรตกน้ำแล้วก็ชูมือชูไม้ขึ้น ปรากฏไม่เห็นแล้วอ่ะ
อืม
ท่ามกลางความมืดมองไม่เห็นสามเณรไตรแล้วนะฮะพระพี่เลี้ยงมาส่องไฟฉายดูหาไม่เจอก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มาค้นหาคือพระผู้ใหญ่บอกว่าตรงศาลานี้จริงๆเป็นศาลาที่เคยห้ามสามเณรมานั่งตรงนี้
อา
เพราะกลัวอันตรายและอีกอย่างเนี่ยเพื่อนสามเณรบอกว่าสามเณรไตรเนี่ยน่าจะลื่น
อา
ก็เลยตกน้ำตกท่าไป
ก็กลายเป็นอุบัติเหตุ
ใช่นะครับแต่ทีนี้เช้านี้ต้องมีปฏิบัติการในการค้นหาต่อนะฮะ
ค่ะ